กระมองส่งสายตามองจนลงหอดรอดรำเพราะอยากโดดเวทีไปเบ้านำมักเศร้าฟังลำกินอยากขอเบอร์โทรปวดอาลูแทละโน หัวใจ เห็นสาวใดกะบ่คือเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีไอเป็นกระตือกระเตินอยากเบ้านำเพิ่นเด้ผู้สาว งามขอเสียงคนสวยหน่อยแล้ว ตาหวานฉ่ำผู้สาวฟังลำมีสู้ละบ่มีแฟนละบ่อยากขอเอาให้ทำรักของห้ามเหลือว่าเพื่อไม่ติดขอสมัครเป็นเมฆได้หนังเวียงเชียงเจ้า หอดยามเศร้าพักวงอายสิมาหอดยามนาหยุดวงอายสิแม่แต่บ่สาวให้ส่งยิ้มบอกแน่เพื่อเจ้าบอกแค่เลยผู้บ่าวบ่ ลำ ยอมใจช้ำยังสาวฟังลำตัวไอ้บ่มาหัวใจช้ำยังสาวฟังลำตัวไอ้บ่มามีเงินเดือนหน้าอย่าลืมเดือดถือวงฟังละทรงคงในตัวเพิ่นยำเพิ่นเบิ่งเป็นเขาสู่พี่ อยากโดนแม่ที่ไปน้ำ น้อ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับจากแม่แม่พี่พี่น้องน้อง ขออนุญาตประกาศสักครู่หนึ่งนะครับครับรถยนต์ทะเบียน ผอพึ่งสอชิง
ครับ
แปดสี่ห้าหก
แมนครับ
อุบลราชธานี
ครับผม
ทอยถอย
ถอยรถ
เออถอยรถค่ะนะครับถอยให้เพื่อนเนี่ยเด้อ เอาล่ามบัตร
และมาจากจะถึงกำพาภัยอยู่ทำใหญ่นี่ละนอ มีเมียเป็นอยากหายแต่ใจนั้นหักถนอม และมีบุตรตาเกิดพร้อมเนาอยู่ในคู่หา คิดคณิงบิดาผู้เนาทางบ้าน กับทั้งอนุชาน้องที่สุวรรณเป็นคนที่ และนับเวลาหลายปีเตได้พัดภาคบ้านสถานเข้าดอกเตหลัง ในมโนต่อตั้งอยากสิตาดอกขึ้นมือ ในพระไทยทนถูกผ่านมากันนั่นลำ เรื่องแม่กรรมของข้าพระอภัยแต่ชาติก่อนละจังได้มาอยู่สอนชีนี้หาย อยู่ฟังทนโอ้ยเดโน โอ้ยละนา ตัวเราคือผาไพมานี ตอนนี้ก็ได้ตกอยู่ในอำนาจของนางผีเสื้อสมุทร และเราก็หูตัวดีอย่างนั้นมันเป็นอย่าง แต่ก็บ่สามารถหลบหนีจากนางไปได้ ย้อนเหตุผลที่ว่า นางเดียวโตเรามาขังไว้ในถ้ำนี้แต่เอง พระพี่เลี้ยงธนมา
พะยะค่ะ
แม่นพวกท่านเห็นสินสมุทรของเราบ่
พ่อรถสินสมุทรออกไปหาเที่ยวเล่นตั้งแต่เช้าๆพะยะค่ะ
ออกไปหาเที่ยวเล่น
แม่นพะยะค่ะจนมาโดนปนีกับพระท่านได้เห็นมา จ้ากว่าไปจังใดพะยะค่ะ
พระพี่เลี้ยงเอ๋ย เรารู้สึกเป็นห่วงลูกของเราเสียเหลือเกิน
แม่นแล้วพะยะค่ะ
บ่ห่วงว่าเป็นตายรายดีแบบใดพระพี่เลี้ยง
นั่นที่แหละพะยะค่ะเพิ่นว่าออกไปหาเที่ยวเล่น ว่าออกไปหาชมนกชมไม้ชมปูชมป่าพะยะค่ะพระองค์
เราอยากจะไปก่อเรื่องแต่แล้วพระพี่เลี้ยง
นั่นที่ละพะยะ
แต่ว่ามันสวยป่านนี้ สินสมุทรไปใส่หลัง
เสด็จพ่อเอ้าเสด็จพ่อพะยะค่ะ
มาพอดีพะยะค่ะ
สินสมุทรรู้ พ่อกำลังตามหาเจออยู่พอดีเลยรู้ แม่นเจ้าไปใส่มาละสินสมุทร
ถวายบังคมพะยะค่ะเสด็จพ่อ สินสมุทรได้ของแปลกๆมาฝากพะยะค่ะ
ของแปลกๆอันนี้กันละลูก
พวกเจ้านำตัวพวกนางเข้ามาเร็ว
โอ้ยพวกข้าเถอะ
พระพี่เลี้ยง แม่พวกเจ้าเจ้าบ่
มันตัวยังล่ะพะยะค่ะ ป่า
นี่พวกท่านทั้งหลาย พวกท่านเป็นไผกันละหือ
พวกผู้ข้าเนี่ยเป็นเงือกน้ำทุก
เงือกน้ำ
พะยะค่ะกับเมียแล้วก็ลูกๆครอบครัวของผู้ข้าพวกท่านเป็นไผกันน้องคือในมายุน้ำยักษ์ท่านปล่อยพวกเขาไปเถิดอย่าขาอย่าแกงพวกเขาไล่ปล่อยพวกเขาไปเถิด
ตัวเราคือพระอภัยมณี โอรสแห่งเมืองรัตนานคร มีน้องสุวาสีสุวรรณ ซึ่งได้พลัดพรากจากกันมาหลายปีแล้ว และตอนเนี้ยเราก็ได้นางอยากมาเป็นเมีย และนี่ก็คือสินสมุทรโลกของเราเอง
ท่านละไพมณี ท่านผู้ใจดี ได้โปรดปล่อยครอบครัวผู้ข้าไปเถอะ อยากได้หยัง ท่านต้องการอย่างใหญ่พวกเราซอย พวกเราซอยท่านในทุกอย่าง
นี่พวกท่านบอกจริงแม่นบอก
แม่ละเจ้าค่ะ
พระพี่เลี้ยง
พะยะค่ะ
ถ้าพวกเงือกบอกมาแบบเนี้ยเขาสิเสือพวกเขาแต่บางเงือกพระพี่เลี้ยง
เงือกพวกนี้นะมีฤทธิ์มีเดชพะยะค่ะ
มีฤทธิ์มีเดช
แม่นพะยะค่ะ เพื่อพวกเขาน่ะซอยพวกเขาออกจากเมืองยักษ์ได้พะยะค่ะพระองค์
เดี๋ยวเราสิลองเจรจาวันนี้
ลองถามเบิ่งพะยะค่ะ
นี่พวกท่านทั้งหลาย
เราจะไหนน้องท่าน
เราจะปล่อยพวกท่านไปก็ได้ แต่ว่าเรามีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งที่ขอพวกเจ้าสิได้บอก
ข้อแม่อันใดน้องเจ้าค่ะ
ข้อแม่นั่นก็คือให้พวกท่านซอยเราออกจากกอนี้สิได้บอกพอเงือไม่เงือ
เราสัญญาว่าสิซอยท่านแต่ก่อนอื่นน่ะพวกเรา ต้องวางแผนให้รอบคอบ วางแผนให้นั่งผีเสื้อสมุทรหนีออกจากถ้ำเสียก่อน
หลอกล่อมันออกไปไกลๆก่อน
เป็นบอลู
พระพี่เลี้ยง
พะยะค่ะ
พวกเงือกประเทศซอยห้องพนะ
แม่นพะยะค่ะ
พระพี่เลี้ยงเอ๋ย
อันใดพะยะค่ะ
ก็สิเป่าเสือเขาเป็นไปบ่ได้ดอก เจ้าเบิ่งรู้คันเป็นเงือกมันก็ต้องสวยสดงดงามสดโตแม่นบ่
ถูกต้องพะยะค่ะ
เจ้าเบิ่งตัวนั้นดูตัวแดงๆตาดำๆนั่นแหละมันเป็นตัวอย่างไรพระพี่เลี้ยง
เดี๋ยวเก่ากระหม่อมจัดการเองพะยะค่ะ พ่อเงือกไม่เงือกเอ้ย
เจ้าค่ะ
มาน้ำกันทั้งเบิดนี่เป็นเงือกเบิดเลยบอกเออ
เงือกมาได้เจ้าค่ะ
บังอาจ
พวกเจ้ากล้าดีจังไหน จังมาอาจโกหกองค์พระอภัยมณี
พวกเราว่าความจริงไม่ได้โกหก
เป็นอะไรเจ้าค่ะ
ใส่พวกเจ้าวางเงือกทั้งหมดแล้วไอ้ตัวประหลาดนั่งข้างบนน่ะมันเป็นตัวหยังกันนะฮะ
ใส่ละ
มีโตประหลาดอีกว่าเจ้าค่ะ
ตัวประหลาดตัวนั้นน่ะ
โตสีใดเนาะเจ้าค่ะ
สีแดงๆนั่นน่ะ
นี่สีแดงแดง
ไปเบิ่งรูปไปมาน้ำหอม
ใส่
เขียนหน้า
นางเป็นลูกเครื่องตัวเจ้าค่ะ
ลูกเครื่อง
เจ้าค่ะ
เครื่องหยังหมายจังสัน
เครื่องอึงเผากับอึงด่างเจ้าค่ะ
สมพ่อบอกครึ่งเงือกไปยัง
เอาละพวกท่านทั้งหลาย
อือเข้า
เอาเป็นว่าเราเข้าใจพวกท่าน เราจะปล่อยพวกท่านไปและอีกสามวันข้างหน้านั้นให้พวกท่านนำหาเราตรงนี้และพาพวกเรานั้นหนีจากเกาะนี้ด้วยเถิด
ก่อนนั้นพวกเรารับปากท่านแน่นอนท่านสั่งรีบเดินทางกันดีกว่าท่านเดี๋ยวสิเสียเวลา
พระอภัยมณีเจ้ากระดิ่งน้ำมนต์เง เรื่องคนทางกลางแล้วไปด่าบ่หวังมีบ่มีเสียใจแค่แนวใดจากอย่างอีกสามวันข้างหน้าให้มาพอพบกันแล้วพาเราหนีจากเกาะนี้ด้วยเถิดว่าสันพี่น้อง
แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้ห้ำให้ผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสั่งลืมน้องได้ นัดกันปีนี้ สิมาพอ เบิ่งบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้ อายสั่งลืมไหลปล่อยให้น้องรอออกพรรษาว่าสิมาพอปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นหอ ใน ออกพรรษาน้ำตาล้นค่ะ น้ำมือถ้าออกพรรษาสิมาพออายคนไทยฝากหัวใจบุญพ่อประไสในวันสงกรานต์เดือนเมษายนที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอพาไปนั่งนานเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัยบอกพอกันไปให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับไอ้ทางเฟซทางไลน์โทรหาทุกวันจนน้องนั้นเลยห่างกับใจไกลมือบัดมาแง่พายหรือว่าอายนั้นเป็นเออเป็นเออเป็นอาย นั่งตั้งตาร นัดพ่อมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังบ่มาไว้ได้น้องลองผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหมุนมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำละนองบังไฟเกิดเสียงคนโห่ร้องแต่ตัวน้องนั่งน้อง น้ำตา ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาลองไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาลองก็ยังเขาบอกให้น้องก้อยตั้งท่าตัวไอ้ฮักมาตัวไอ้น้องท่าตัวให้ฮักมาตัวไอ้น้องท่าบอกมาอาจอยบอกควรไปใส่ไอ้จบกันไปแบบไม่มีเวลาพอเช็ดน้ำตาหน้าเซ็งบังไฟมีแต่แก่ใจมือออกพรรษา พอทิ้งสัญญา แม่ โอ้ ขอบคุณบ้านทางไอวรชัยนำเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ค่ะ น้องตั้งตารอนัดพอมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังบ่มาไว้ได้น้องลองผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหมุนมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำละนองบังไฟเสียงคนโห่ร้องแต่ตัวน้องนั่งนอง น้ำตา ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาลองไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาลองก็ยังบ่บอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวไอ้ฮักมาตัวไอ้น้องท่าตัวให้ฮักมาตัวไอ้น้องท่าบอกมาอาจอยบอกควรไปใส่ไอ้จบกันไปแบบไม่มีเวลามาเช็ดน้ำตาหน้าแสงบังไฟเพียงแค่แก่ใจมือออกพรรษา พอทิ้งสัญญา แม่โอ้
เอาปอนพี่น้องปอน ร่องรอยเล็บมือน้องนาง ยังฝังอยู่บนต้นแขน เป็นดังรอยจารึกน้ำเมืองกอกเล็บแบนแบนจากคนที่เคยเป็นแฟนอีกจนแขนไว้แทนหัวใจ ฝากรอยแล้วเธอก็ลาสัญญาว่าจะไม่ไปไกล สักวันจะย้อนมารวมใจ ที่รอหาเจ้าไปไม่ มา
ขอบคุณพ่อชิตานะคะ
ยามใจทาละมือหาละรอยยามใจทาละมือหาละรอยหัวจะละสอนหัวเล็บจะไม่เล็บเสาขึ้นน้ำหัวเล็บจะมาตำอยู่ในใจหัวเล็บจะมาตำอยู่ในใจสายตะมองยามใจเห็นเป็นไฟลายดาน ไปคิดถึงวันเหตุการณ์วันนั้นยังจำแอบดมแก้มงามน้องยังเป็นข้ามอน ต้นแข งก็แทนเพื่อการสั่งสอนสองยังแสดงสองตาก็ทำเป็นงอนที่ยังคอยอ่อนอ่อนงอขอความเห็นใจพอเจ้าหายโกรธก็ยังขอดูแผลเจ็บทำแนวรอยเล็บยิ่งเจ็บเสียจนเลือดไหลพี่บอกพี่ทางก็เพราะรักเกินห้ามใจเจ้าทำอย่างได้แล้วเอาผ้าพันแผลเติมเอาฟอนพี่น้องฟอน เชื่อ ใส่มันมือบ่ไล่เรื่องยังไงใส่มันมือบ่ไล่เรื่องยังไงเดือจะเลือกที่ใดจะทางไกลเพราะเรื่องใจแต่ซื้อมันซื้อมาอยู่คนเดียวได้แต่ซื้อมันซื้อมาอยู่คนเดียวหัวจะเที่ยวหัวข่าวว่านางลืมอาย ตอนจากที่ไปเหลือไว้แค่รอยเล็บ เอานี่นะหรือที่ถือว่าแทนหัวใจ ให้อยู่ไกลตาคงหาหญิงชายคนใหม่เหมือนเป็นกลางใจฝากไว้ให้ใจยายคน รอยเล็บที่เจ้าจะเลือกในความรู้สึกที่ยังสับสน
ว่าตาใคร
อยากให้เจ้ากลับมาฟิกให้มาหยิกซ้ำรอยอีกคน จะได้รู้จริงใจคนทุกวันที่ทนอยู่กับรอยแค่ เป็นอ้าว มันเล็บเป็นห้อยเก่าแต่งมันเล็บเป็นห้อยเก่าแต่งมันก็เล่นได้เล่นเล่นเล่นมันจะเล่นเล่นที่ใด เออ รอยเล็บบางเบา ยิกใจ
สุดยอด ขอบคุณผู้จัดการมาเดียวเด้อครับผม อาพรพี่น้องฟอน เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวันจะแบ่งปัน เวลาไปหาตามไว้เธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยาไม่ใช่กลัวเพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักษาอย่าเพึ่งน้อยใจ เป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยฝากเคยปล่อยอดใจคอยขอเวลาพี่บางทั้งน้องยังเหงาไฟและเจ้าหูกันแค่สองคนห่างกันบ้านนั้นด้นบอกให้มีรอยร้าว ยอมเสียสาวให้ไม่แค่ใคร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมว ผมแล้วรถรักไม่จางบางคืนนอนหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูกลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธ บางขึ้นเพ้อเพ้อไปเลยเราบางขึ้นเพ้อเพ้อไปเลยเราละเมื่อเอิดเจ้าจะเพี้ยให้เลือถามพ่อถามใจพี่เศร้าคิดหัวมันสักทีแน่มันคือบ่มีได้ วันใดถ้าโอกาสมีเชื่อ พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัว ใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้าน รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตาหวานเมื่อน้อยใจ เป็นจังไหนถือว่าเป็นเมียอายเป็นจังไหนถือว่าเป็นเมียอายบอกเคยมากับคอยอดทนเด้อผู้น้อยจังไหนอายแน่นอนพี่ก็รอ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 พี่ก็รอพี่จอบลอยลงบาท คิดถึงตาหวานลูกแรงตา เออ ขอบคุณครับ ฟ้อนผู้สาวฟ้อน ขอเสียงคนอกหักมาฟังลำเนี่ยครับ อายได้ความเหงา ส่วนเขาได้เบอร์ติดต่อสองมาตรฐานแท้น้องหัวใจคนที่อายหา อยากเป็นแฟนแน่น้องบ่อยากเป็นคนอกหัก หอบทั้งใจรอรักเสียอกอายอยู่บ่ สะอ่อนคนรอจนบ่เลี้ยวบางคนกายสเปงที่เจ้าเขียนไว้คนคืออายบ่แม่นเลยน้องเห็นผู้บ่าวบ้านบ้านกี่ข้านเว้าน้ำสั่นบ่เสียดายที่แม่และพ่อให้ความรออายมา บ่หลาย ยืนแบบบอกไว้ ว่าอายขอเป็นแฟนน้อง เป็นตัวสำรองหมายเลขหนึ่งก็ซึ้งแล้วใจตัวเขาที่เจ้าฮักเหลือเกินบังเอิญไปกันบ่ได้ถ้าตัวจริงเขาจบวันใด บรรจุอายเป็นตัวแทนแน่ ถึงยังบอกแค่ขอแค่ได้รอใช้สิทธิ์เดินข้ามเส้นทางชีวิตอย่าเฝ้าให้เป็นผู้แพ้ แค่มีเพียงคิดฮอดมีมองจอดหัวใจแน่เมื่อใดเขาเลือกดูแล ก็สิเทคแค่ แดดเด้อ อาป้อนพี่น้องป้อน ยืนแบบบอกไว้
ว่าไอ้ขอเป็นแฟนน้อง เป็นตัวสำรองหมายเลขหนึ่งก็ซึ้งแล้วใจและน้องเกียรติเอาหักเหลือเกินบังเอิญไปกันบ่ได้ถ้าตัวจริงเขาจบวันใด บรรจุเอ้ยเป็นตัวแทนแม่ เรื่องอยากบอกแค่ ขอแค่ได้รอใจสิทธิ์เดินทางเส้นทางชีวิตอย่าเฝ้าให้เป็นผู้แพ้ แค่มีเพียงคิดฮอดมีมองจอดหัวใจแน่เมื่อใดเขาลืมดูแล ก็สิเทคแค่ แน่เด้อ ขอบคุณแม่ๆจากบุรีรัมย์ด้วยนะครับ
ชมรมสาว พี่เจสาวสารคามสุขสุขคนกันแล้วกันค่ะ สาวผัวเผลอเอาคนเสียงหน่อย ยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจ แต่งงานหลายปีบ่มีอะไรปรนนิบัติรับใช้สามีเรื่อยมา มาถึงวันนี้ขอมีแน่หน่อยขอเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะ มาเต้นนานให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์อาลุกขึ้นมาป่วนผู้นำผู้อมวนขอให้รวยรวยมาเต้นนานก็มีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคนเอวมา เตรียมตัวนะจ๊ะ ผู้สาวผัวเพอขอเสียงหน่อยแล้ว ผู้สาวหัวเพอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างใดถ้าเต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกไพ่ขอมีสุขใจจากวันเถิดนะ ยังรักลูกผัวตลอดเวลาแต่แต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานไปลายังไม่ตายแน่นะมันมีทางแก้ก็คือจังสันยกก้อนจากเป็ดจังคอยออกอาการสุขว่าเพื่อนำกันมาเด้อมา